สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปเล่น Roblox Map นักกีฬาไม่มีชื่อ และนี่เป็นคลิปยาวคลิปแรกในช่องผม มันเลยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันยิงโดนว่า เลือดมันเหลือนิดเดียวแล้ว เฮ้ยแพ้ได้ไงวะ กูแค้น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 หนุ่มหน้าหนุ่มนา กูว่ากูก็ไม่ได้สายตาเอียงนะ กูเห็นนะ ค่อยๆคุยกันดีกว่า เฮ้ยกูโดนไรวะ ลูกซองศักดิ์สิทธิ์จงกำจัดมัน มันไม่ได้ถือปืนและเสร็จโจร ขอบคุณ เชื่อเรื่องพรหมลิขิตบอก กูไม่เชื่อแต่ลูกซองศักดิ์สิทธิ์กูเชื่อ เดี๋ยวดิ พระเจ้าให้โอกาสกู โดนด้วย โดนอีกตัว เฮ้ย อย่าเข้ามากูมีปืนจังหวะนี้แหละ แค้นนี้ต้องชำระเฮ้ย ไอ้นี่มันมาจากไหนวะ ตายหนึ่งใครมันยิงกูวะ ตายสอง มึงไม่ตายวะ เฮ้ย นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย ลาสหัวเอียงเอียงใจเย็นผมไม่ได้ตั้งใจลาส ให้ฟังกันบ้างดิ หมดเวลาแล้วเหรอวะ ไม่ต้องดูตัดข้ามไปเลย โดนคู่แต่ทำไมกูเจ็บกว่าวะ อย่าตาม กูยังพูดไม่จบเลย กูแค้นมึงอยู่ไหน เฮ้ยก่อนจะยิงบอกกันบ้างดิ มึงใครเนี่ย แค้นนี้ต้องชำระ อ้าวมีคนแย่งหรอ งั้นกูเอามึงต่อเลยแล้วกัน ตายคู่แต่กูไม่ผิด อยู่ไหนกันวะอยู่ไหนกันวะ อันนั่นไง กูไม่เล่นละ